นี่ทุกคนตอนนี้มีแฮชแท็กหนึ่งกำลังมาเลยก็คือแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่านี่ไม่ใช่แฮชแท็กใน Twitter แต่อย่างใด ชาวเน็ตก็คือเกาหัวแล้วแฮชแท็กอะไรเอ่ยมาจากไหนนี่จะแปะโชว์รูปเลย นี่คือโพสต์จาก Facebook ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอัศวินขวัญเมืองนะ ที่ช่วงนี้เนี่ยออกมาโพสต์ภาพผลงานรัวๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนียภาพคลอง ถนนหนทางต่างๆ การเก็บสายสื่อสาร การเดินทางคมนาคมใดๆ คือถี่มากในหน้าเฟซของท่านตอนนี้เห็นบ่อยมากยุบยับเลย และนึกออกไหม คนอย่างเบน CondoNewb เนี่ยเห็นแบบนี้แล้วมันอดรนทนไม่ได้ ทุกคนเลยขอไปดูให้เห็นกับตาตัวเองหน่อยเบาๆ4โครงการ 4 อย่างก่อนว่าไอ้เจ้า 4 หัวข้อ 4 โครงการในแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง แล้วก็เปลี่ยนไปขนาดไหนอะติดตามได้ในคลิปนี้เลย แต่ว่าก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะ ขอเริ่มจากเรื่องของการคมนาคมมันก่อนเลยทุกคน ซึ่งเบนขออนุญาตเลือกเป็นถนนเส้นที่ช่วงหลังมานี้เนี่ยเบนใช้งานเป็นประจำและเผอิญว่าเขาเข้าไปอยู่ในแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วพอดี ก็คือถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้านั่นเองทุกคน โดยในโพสต์ของท่านผู้ว่าเนี่ยเคลมเอาไว้เลยนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อกรุงเทพชั้นในกับกรุงเทพตะวันออกได้เร็วยิ่งขึ้น ให้มันใกล้กันมากยิ่งขึ้นเนาะโดยที่อันนี้เป็นทำแผนที่มาถนนเส้นนี้นะครับทุกคนจะเชื่อมต่อกับถนนศรีนครินทร์บริเวณระยะทางระหว่างมอเตอร์เวย์กับตัวแยกบางกะปินะครับแล้วก็ตัดตรงนะครับไปสุดตรงบริเวณถนนฉลองกรุงนะครับใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเลยเล่าก่อนนะครับว่าเบนเจอถนนเส้นนี้ด้วยบังเอิญนะวันนั้นเนี่ยเบนอยู่ที่ชิดลมกำลังจะไปลาดกระบังนะครับแล้วก็มีเวลาพอสมควรอยากจะขับรถเล่นก็เลยเปิด GPS แล้วเลือกให้มันไม่ต้องพาขึ้นทางด่วนเบนก็ขับไปนะครับไปตามถนนจตุรทิศผ่านพระราม 9นะครับพอถึงศรีนครินทร์เบนก็เลี้ยวซ้ายและเบนก็ขึ้นทางยกระดับนะครับขึ้นป้ายทางยกระดับที่มันเขียนว่ากรุงเทพกรีฑานะและมันก็พาเบนเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าเส้นนี้นะครับก่อนที่เบนเนี่ยจะพบว่าเฮ้ยการไปลาดกระบังของเบนแม้จะไม่ขึ้นทางด่วนจากบริเวณพระราม 9เนี่ยมันเร็วจริงแฮะคือระยะทางของถนนเส้นนี้เนี่ยมันประมาณ12กิโลเมตรทุกคนถ้าเบนจำไม่ผิดซึ่งเบนเนี่ยไม่ได้ขับรถเร็วเลยขับอยู่ที่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจากศรีนครินทร์ไปถึงนิคมลาดกระบังเบนใช้เวลาประมาณ15นาทีเท่านั้นเองที่เร็วขนาดนี้เพราะอะไรเบนเลยไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยแทบจะไม่มีแยกไฟแดงเลยทุกคนมันจะเป็นสะพานข้ามแยกไปเลยเต็มไปด้วยสะพานข้ามแยกเลยแหละมันทำให้รถเนี่ยสามารถทำความเร็วได้อย่างคงที่ควบคุมเวลาได้ด้วยและเบนมองว่าในอนาคตเนี่ยที่ดินตรงบริเวณนี้รอบๆเนี่ยจะกลายเป็น แหล่งรวมของหมู่บ้านระดับ luxury แน่นอน ดังในป้ายโฆษณาที่ไม่ได้ถ่ายมาในภาพนี้ ก็ราคา 28 ล้าน 100 ล้านกันขึ้นไปเลย ก็ไม่แปลกทุกคนที่บ้านโซนนี้จะแพงเพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันสะดวกจริงๆ เราไปออกร่มเกล้าก็ได้ ไปออกลาดกระบัง กิ่งแก้ว มอเตอร์เวย์ ทางด่วนกาญจนาภิเษกหรือว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังใจกลางเมืองอย่างรามคำแหง พระรามเก้าต่อตรงเข้าไปยังโซนแหล่งงานต่างๆ ใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกด้วย แล้วก็บริเวณริมถนนเนี่ยมันเริ่มจะมีแหล่งความอุดมสมบูรณ์มารออยู่แล้วพอสมควรเลยร้านอาหารปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อต่อจน community mall เลยทุกอย่างเนี่ยมันเอื้อให้ที่ดินบริเวณนี้เนี่ยมันเหมาะกับหมู่บ้านที่เป็นระดับ luxury หน่อย แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่โครงการใหญ่ๆหน่อย ก็โดยส่วนตัวเนี่ยเบนคิดว่าถนนเส้นนี้นะทำออกมาได้ดีในแง่ของเส้นทางทุกคนก็คือมันค่อนข้างตอบโจทย์ เขาสามารถดึงคนจากฝั่งลาดกระบังร่มเกล้าหมู่บ้านแถวๆนี้เนี่ยเข้าไปกลางเมืองได้อย่างสะดวกเลย แต่ก็ต้องวงเล็บว่าด้วยรถยนต์นะ หรือในทางกลับกันทุกคนคนที่มีบ้านหรือว่าคอนโดที่อยู่ในโซนศรีนครินทร์โซนพระรามเก้าเนี่ยและไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเนี่ยก็สามารถใช้งานถนนเส้นนี้เนี่ยสะดวกเช่นเดียวกันทุกคนมันก็เป็นในเรื่องของการเดินทางนั่นแหละ แต่ว่าก็มีเสียงเรียกร้องจากประชาชนที่เบนไปเห็นมาเนี่ยค่อนข้างจะหลายข้อเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวไฟทางเนาะที่ตอนกลางคืนเนี่ยมีบางส่วนในเส้นทางนี้เนี่ยที่ไฟทางเนี่ยไม่ได้เปิด ไม่แน่ใจว่ามันเสียหรือว่าเขาไม่ได้เปิดนะ แต่ว่ามันมืดมันทำให้รู้สึกว่าอันตรายด้วย แล้วก็สะพานข้ามแยกที่มีเยอะจริงเนี่ยมันสะดวกจริงทุกคน แต่ว่าคอสะพานเนี่ยเบนขับรถไปเนี่ยรู้สึกว่าคอสะพานค่อนข้างโหดเหมือนกัน คอสะพานเนี่ยมีความชันนะ ถ้าเกิดว่าเราทำความเร็วมาคือเบนเนี่ยทำความเร็วตามกฎหมายเลยไม่เกิน 100เนอะก็ยังรู้สึกว่ามันกระแทกเลย ถ้าเกิดว่ามีใครที่ขับรถเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะอันตรายเช่นเดียวกัน และด้วยความที่ถนนเขาเนี่ยมันเป็นถนนตัดใหม่ที่รถยังไม่ได้เยอะและเป็นเส้นตรงเนี่ยชาวบ้านบอกว่ากลางคืนเริ่มกลายเป็นสนามแข่งรถของบรรดาเด็กแว้นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านร้องเรียนมา ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแล อาจจะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยไหมว่าบริเวณไหนที่มันเป็นจุดสุ่มเสี่ยงก็อันนี้ก็ดูแลกันไป รวมถึงอันนี้ มีคนคอมเมนต์ประเด็นนี้มาหลายคนมากนะครับก็คือในเรื่องของถนนทรุดตัวบางคนบอกว่าถนนเพิ่งสร้างเสร็จทำไมบางจุดมันทรุดตัวแล้วเนอะก็อันนี้ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบด้วยทั้งหมดเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเสียดายเส้นทางดีๆที่มันตัดมาแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูแลให้มันใช้งานได้ยาวๆเนี่ยรับรองในอนาคตมันจะส่งผลดีต่อทำเลนี้แน่นอนต่อไปทุกคนเดี๋ยวเรามากันที่โพสต์คลองเปลี่ยนไปแล้วกันบ้างนะอันนี้หลายคนน่าจะคุ้นแล้วแหละเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีหลายคลองที่มีการปรับปรุงพัฒนาปรับเปลี่ยนจนมันเป็นคลองที่ชื่อดังหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นคลองโอ่งอ่างคลองช่องนนทรีคลองลาดพร้าวต่างๆแต่วันนี้เนี่ยเป็นขออนุญาตไปดูความเปลี่ยนแปลงของคลองผดุงกรุงเกษมกันบ้างทุกคนแถวๆตัวสถานีรถไฟหัวลำโพงนะโดยในโพสต์ Facebook ของท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเนี่ยบอกเอาไว้เลยว่า มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายทางเท้านำราวกันตกเดิมออกเพิ่มขนาดท่าน้ำให้กว้างขึ้นลงต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวต่างๆนานาอันนี้เบนก็เลยอ่ะไหนไปดูซิว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างซึ่งความรู้สึกแรกนะทุกคนที่เบนจอดรถแล้วก็ลงไปเดินริมคลองหลังจากที่ไม่ได้ไปบริเวณนี้มานานมากและวันนั้นเนี่ยได้ไปเดินในส่วนที่เขามีการปรับทัศนียภาพแล้วบอกเลยว่าไม่แย่เลยคือบรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างดีทุกคนก็คือตัวคลองเนี่ยเขามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็น้ำในคลองมันไม่ได้เน่ามากตัวฟุตบาทที่เขาทำบริเวณข้างๆคลองเนี่ยมันค่อนข้างกว้างแล้วก็มีตัวต้นไม้ใหญ่ลงนะมันก็น่าเดินแต่มันมีเสียงกระซิบที่เรียกมาในคอมเมนต์ว่าคลองเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคลองที่ว่าเนี่ยมันยาวแค่ไหนมันจะสั้นๆเหมือนบางคลองหรือเปล่าเบนก็เลยอ่ะไปเดินดูซะหน่อย ระยะทางของแผนพัฒนาคลองผดุงนะครับทุกคนที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างตอนนี้เนี่ยคือระยะทางอยู่ที่ประมาณ700เมตรนะขนานไป2ข้างของคลองเลยทุกคนก็จะมีทั้งส่วนที่เสร็จแล้วแล้วก็ส่วนที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งถนนกรุงเกษมเนี่ยดูจะมีอะไรต่อมีอะไรมากกว่าฝั่งตรงข้ามนิดนึงทุกคนอันนี้เบนก็ขับรถไปวนดูมาพวกทางเดินที่นั่งต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็อยู่ฝั่งถนนกรุงเกษมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในช่วงที่เบนไปเนี่ยเขามีอีเวนต์นะครับชื่อว่าตลาดนัดผดุงศิลป์ด้วยทุกคนเป็นตลาดนัดงานอาร์ตงานคราฟต์ต่างๆนะครับไอเดียเนี่ยค่อนข้างดีเลยแต่ว่าตามสไตล์เบนเลยก็คือเบนไปผิดเวลาเบนไม่ได้เห็นเลยว่าตัวตลาดที่เขาแบบเปิดแล้วมีคนมาขายของมีคนมาเดินมันเป็นอย่างไรแต่ว่าเดี๋ยวเบนแนบภาพให้ดูมีหลายเพจนะครับไปถ่ายมาแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะคอมเมนต์ส่วนมากสำหรับคนที่ไปมาแล้วก็ค่อนข้างชอบกันมันก็ชิลๆดีอันนี้เข้าใจได้เลยแต่อันนี้ขอแสดงความคิดเห็นได้ไหมสัญญากันได้ไหมว่าจะไม่แหกกันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวคิดซะว่าเป็นความคิดเห็นเล็กๆจากเบนแล้วกันใครที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ทุกคนก็คือเบนรู้สึกว่าการจัดอีเวนต์การจัดอะไรแบบเนี้ยในพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมันก็ดีแหละมันเป็นการสร้างการรับรู้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีพื้นที่ตรงนี้นะให้คนเนี่ยสามารถมาใช้งานกันได้เราปรับปรุงแล้วทุกอย่างมันน่าใช้งานอย่างไรแต่เบนก็เล็งเห็นด้วยว่าในบางจุดเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ตัวคลองผดุงนะทุกคนคือหมายรวมโดยรวมเลยว่าบางจุดเนี่ยอีเวนต์มันถี่จังเราจะเป็นไปได้ไหมที่อีเวนต์เนี่ยไม่ต้องถี่ขนาดนั้นเพราะเหตุผลแท้จริงแล้วของการปรับปรุงทัศนียภาพแบบนี้เนี่ยเราทำขึ้นเพื่อให้คนเข้าไปใช้งานถูกไหมทำขึ้นเพื่อให้ชุมชนบริเวณโดยรอบเนี่ยเขามีที่พักผ่อนมีพื้นที่สวยๆเพิ่มขึ้นฉะนั้นเบนมองว่าถ้าเกิดว่าเราทำมันให้ดีให้สวยให้น่าใช้งานแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันจริงๆเลยเนี่ยคือการที่คนเข้าไปใช้งานแต่ถ้าเกิดเราจัดอีเวนต์บ่อยๆเนี่ยคนจะได้ใช้งานพื้นที่เหล่านั้นจริงๆหรือไม่ว่าง่ายๆคือ ถ้าเราทำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้มันสวยให้มันดีให้มันใช้งานได้จริงไปเลยเนี่ยนี่คือประโยชน์ที่แท้จริงที่ประชาชนจะควรจะได้ถูกไหมและเราเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องจัดอีเวนต์แบบนี้เลยแต่อีเวนต์มันก็ดีแต่อย่าให้มันถี่เกินไปง่ายๆประมาณนี้ใครคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้แต่ส่วนตัวเบนรู้สึกว่าอีเวนต์อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ถ้าทำมันจนดี ไปเลยอะไรแบบนี้อ่ะโอเคถนนผ่านไปแล้วคลองผ่านไปแล้วต่อไปเรามาดูเรื่องของทางเท้ากันบ้างทุกคนแฮชแท็กนี้ก็คือกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วทางเท้าเปลี่ยนไปแล้วนะเบนเห็นโพสต์การพัฒนาทางเดินเท้าเนี่ยบริเวณถนนพระราม1ยาวไปจนถึงสยามสแควร์เลยทุกคนและเบนก็ขอโทษมากๆที่แวบแรกในหัวของเบนเนี่ยคิดว่าทางเท้าตรงนี้มันพังหรอเราถึงต้องพัฒนามันอันนี้เบนขอโทษจริงๆเบนไม่รู้รายละเอียดเลยเบนแค่ตั้งคำถามในหัวไวๆเลยว่ามันพังหรอซึ่งพอเบนได้เข้าไปดูตัวรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่นะและเบนก็เข้าไปถ่าย footage มาคือตอนนี้เนี่ยมีส่วนที่อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่เนาะแล้วก็มีบางส่วนที่มีการลงต้นไม้แล้วก็ปรับปรุงแล้วตรงแถวสยามสแควร์ด้วยและก็ไม่ได้ปรับปรุงแค่ทางเดินเท้าทุกคนเขายังปรับปรุงไปถึงเกาะกลางถนนด้วยอันนี้ค่อนข้างดีเลยทีนี้เบนเลยกลับไปอ่านโพสต์กลับไปอ่านโครงการของท่านผู้ว่าอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ได้รับทราบรายละเอียดของการปรับปรุงครั้งนี้ก็คือว่าเขาจะมีการจัดระเบียบร้านค้าก่อนเลยอันนี้มันเป็น priority ระดับหนึ่งคือจัดระเบียบร้านค้าบริเวณทางเดินเท้าใต้ BTS สยามนะคืนพื้นที่ทางเท้าให้กับประชาชนแล้วก็ยังมีการจัดระเบียบความระเกะระกะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดขนาดป้อมตำรวจจัดการตู้สายสื่อสารที่มันเกะกะขวางทางบล็อกต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยฝาท่อเอ่ยก็มีการปรับปรุงให้มันเดินได้ง่ายขึ้นและก็มีการวางงานระบบใต้ดินใหม่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวท่อระบายน้ำท่อสายไฟต่างๆสายสื่อสารต่างๆเนี่ยก็มีการปรับปรุงใหม่หมดเลยและก็มีการลงต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยและนอกจากนี้ทุกคนเบนก็เลยไปเห็นเพิ่มเติมมาว่านอกจากถนนเส้นนี้เนี่ยมีการปรับปรุงทางเท้าที่ไหนอีกบ้างก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงตามทางเท้าที่อยู่ใจกลางเมืองแหละแต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะใจกลางเมืองก็ปรับปรุงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆถ้าในอนาคตจะมีการปรับปรุงทางเท้าในย่านที่สำคัญสำคัญอื่นๆตลอดจนต่อเนื่องไปครบทุกย่านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะยินดีมากๆก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงจากใจเลยคือเบนเคยไปต่างประเทศมาทุกคนและมีบางประเทศเนี่ยที่เขาให้ความสำคัญกับทางเท้าเนี่ยมากกว่าถนนด้วยซ้ำในบางจุดนะซึ่งคนเดินเท้าเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยทีเดียว ทุกคนแล้วก็อันนี้แถมให้เมื่อกี้ใน footage เนี่ยเหมือนเราจะเห็นตัวป้ายรถเมล์บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นป้ายรถเมล์ที่อยู่ในแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วเช่นเดียวกันมันคือป้ายรถเมล์อัจฉริยะที่เขาเคลมมาแบบนั้นทุกคนโดยป้ายรถเมล์ใหม่นี้นะครับจะมีทั้งหมด350หลังถ้าเบนจำไม่ผิดนะเบนจะไม่ขอลงรายละเอียดมากทุกคนว่าเบนเนี่ยไม่ได้ใช้งานจริงด้วยตัวเองเลยไม่รู้ว่าใช้งานดีขึ้นมากน้อยเพียงใดใครที่ใช้งานป้ายรถเมล์นี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ทุกคนแต่เอาเป็นว่า เขามีการปรับปรุงพัฒนาตามนี้เลยก็คือจะมีจอแสดงสายรถเมล์แล้วก็เวลาที่รถจะเข้าป้ายเนาะมีการปรับปรุงที่นั่งแล้วก็รูปแบบของตัวป้ายใหม่มีจุดบริการชาร์จไฟ USB ชาร์จมือถือต่างๆเนาะแล้วก็เท่าที่ไปแอบถ่ายมาเนี่ยก็มีคนใช้จริงแต่หลายคนเนี่ยเขาก็บอกกันว่าจอที่มันแสดงผลเนี่ยมันแอบดูยากอยากจะให้มัน friendly ขึ้นสำหรับคนที่คนเฒ่าคนแก่ไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็ตัวป้ายรถเมล์เนี่ยรู้สึกว่าระยะของมันจะสูงเกินไปอยากได้แบบที่มันโค้งมีการออกแบบให้มันกันฝนได้ด้วยว่าประเทศเราเนี่ยมันฝนตกบ่อยเหลือเกินเนาะรวมถึงอีกอันนึงก็เป็นเขาเรียกว่ากระแสที่ค่อนข้างเห็นกันหนาตาได้ยินกันหนาหูพอสมควรเลยคือค่ารถเมล์ใหม่เนี่ยมันแพงเหลือเกินทุกคนอ่ะก็เป็นไปตามนั้นมันคือเสียงจากประชาชนเนาะก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วของท่านผู้ว่าเนี่ยจะสามารถตอบสนองคอมเมนต์เหล่านี้ได้เพิ่มเติมในอนาคตหรือไม่อย่างไรบ้าง สุดท้ายทุกคนมาดูเรื่องของการนำสายไฟและก็สายสื่อสารลงดินกันบ้างดีกว่า อันนี้เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก พระรามหนึ่งชิดลมเนี่ยทำกันมานานแล้ว แล้วก็หลายคนก็เห็นว่าเฮ้ยพอเอาสายสื่อสารสายไฟลงดินเนี่ยทัศนียภาพโดยรวมเนี่ยมันสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยกับประชาชนด้วยเพราะว่าสายไฟสายสื่อสารเหล่านี้บ้านเราเนี่ยมันรกเหลือเกิน ซึ่งเบนก็ได้ไปขับรถสำรวจบริเวณถนนสุขุมวิท 3 หรือว่าซอยนานานั่นแหละ อันนี้ก็อยู่ในแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วเช่นเดียวกัน ก็ค้นพบว่าสายสื่อสารต่างๆ สายไฟต่างๆเนี่ยที่รกรุงรังเนี่ยมีการนำลงดินเรียบร้อยแล้วเกือบจะ 100% เลย มีแค่บางจุดเท่านั้นนะที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งภาพรวมของมันเนี่ยก็สะอาดสะอ้านตาขึ้นจริงๆ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับทุกคนว่ามันเป็นแค่ถนนสายสั้นๆเนาะตัวนานาเนี่ยมันยาวแค่แบบนิดเดียวอะไม่ถึงกิโลหนึ่งด้วยซ้ำหลายคนที่ไม่ได้ใช้งานตรงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ซึ่งใน Facebook ของท่านผู้ว่าเนี่ยก็มีการลงภาพเพิ่มเติมด้วยว่าตอนนี้เนี่ยถนนที่มีการนำสายสื่อสารสายไฟลงดินแล้วเพิ่มเติมเนี่ยคืออะไรบ้าง เท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมีถนนศรีอยุธยาที่เอาลงไปแล้วเช่นเดียวกันทุกคน พวกเรารู้กันดีแหละเรื่องของสายไฟสายสื่อสารในกรุงเทพเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหาคาราคาซังมานานมากถ้าหวังให้เอาลงทุกเส้นเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะแต่มันจะเป็นไปได้ไหมที่บางจุดที่มันรกมากๆบริเวณที่มีสะพานลอยอ่อนนุชหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอาลงดินหรอกแต่เป็นไปได้ไหมที่จะจัดสรรเจ้าหน้าที่เข้าไปจัดระเบียบสายไฟสายสื่อสารเหล่านั้นเนี่ยให้มันไม่รกรุงรังหรือไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนในอนาคตก็อันนี้อาจจะลองฝากถึงท่านผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยแต่ถ้าตรงไหนที่สามารถเอาลงดินได้มันก็ดีกว่าแหละเนาะก็หวังว่าในอนาคตจะมีถนนที่เอาสายไฟและสายสื่อสารลงดินเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ทัศนียภาพของกรุงเทพเราเนี่ยสวยงามมันก็เยี่ยมเลยอ่ะทุกคนวันนี้เอาเท่านี้ก่อนไปไม่ไหวแล้วมึนหัวไปหมด คือเป็นไปขับรถตระเวนมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้มันหมดไปประมาณครึ่งวันกว่าๆทุกคน จริงๆเนี่ยอยากจะเก็บให้ได้มากกว่านี้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเนาะใครที่อยากติดตามแฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเอาไป search ใน Facebook ก็ได้ ส่วนตัวเนี่ยเบนรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงที่ถูกเคลมมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปจริงๆแหละและเข้าใจด้วยว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างได้ พร้อมๆกันเนาะและเบนก็เข้าใจระบบราชการไทยเป็นอย่างดีทุกคนแต่นี่คือสิ่งที่ต้องทำแหละ การพัฒนาเมือง การปรับปรุงเมืองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ และการที่ท่านผู้ว่าเนี่ยโพสต์ผลงานต่างๆลง Facebook เนี่ย ส่วนตัวเบนรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยมันดีนะ เพราะว่าเสียงจากประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในนั้นเยอะมาก อยู่ใต้โพสต์อยู่ในคอมเมนต์เนี่ยเยอะมาก เบนอ่านแล้วเนี่ยเบนเห็นประชาชนหลายๆคนในพื้นที่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยปัญหาจริงๆเนี่ยมันคืออะไร หลังจากพัฒนาแล้วเนี่ยส่วนไหนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถทำต่อไปได้เขาก็มาคอมเมนต์กัน อย่างเช่น ตัวถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านโพสต์ว่าเอ้ยมันมีความเชื่อมต่ออย่างไร แต่ในคอมเมนต์เนี่ยมีหลายคนที่มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยไฟทางไม่ติดนะตรงจุดนี้จุดนี้เขาก็มีการบอกกัน อันนี้เบนไม่แน่ใจว่าใน Facebook ของท่านผู้ว่าเนี่ยมีแอดมินไหม แต่ถ้าเกิดเราสามารถ take action กับคอมเมนต์เหล่านี้จากประชาชนได้จริงๆเนี่ย และก็ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปแก้ไขได้เนี่ยเบนรู้สึกว่าทุกๆพื้นที่ที่เกิดปัญหาในกรุงเทพเนี่ยจะลดลงได้มากทีเดียวนะครับทุกคนก็ใครที่รู้สึกว่าเข้าไปส่องแล้วมีจุดอื่นๆ ที่อยากจะให้เบนเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปถ่ายพิสูจน์ความจริงกันก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมา talk อะไรก็ฝากติดตามด้วยสุดท้าย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ